สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Honda Civic นางฟ้านะครับ อัปเกรดระบบไฟใหม่นะครับ เป็น GPNE LED นะฮะสองชุดทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไฟต่ำจะเป็น เก้าศูนย์ศูนย์หก ไฟสูงเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเป็น แอล อี ดี ของ Philips นะฮะ ตัวนี้นะครับ ไฟหรี่นะครับ แอล อี ดี เป็น Philips นะฮะ รุ่นนี้เลยนะครับ ส่วน เก้าศูนย์ศูนย์หก นี่เป็นไฟต่ำนะครับ เป็น อาร์ สอง นะครับ ไฟสูงเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า อาร์ สาม นะครับ เป็นแสงสีเดียวฮะ โอเคครับ เปิดไฟครับ นี่ครับ เปิดไฟนะครับ แสงแรกของไฟต่ำ เราจะเห็นว่าเป็นแสงสีขาว หกพัน Kelvin Color นะฮะ แสงพุ่งไกลนะฮะ นี่ฮะ แสงพุ่งไกล สี่ เท่านะฮะ สว่างขึ้น ห้า เท่านะฮะ จากหลอดเดิมที่เป็นฮาโลเจนนะครับ โอเคครับ ปิดเปิดใหม่ครับ ปิดเปิดใหม่จะได้แสงสีเหลืองนะครับ สามพันแปดร้อย Kelvin Color นะฮะ ตัวนี้ใช้ในยามหมอกลงนะครับ ฝนตกหนักนะครับ โอเคนะฮะ ไฟต่ำผ่านไป เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดไฟสูงครับ เปิดสูงครับ อ่า ไฟสูงเป็นแสงสีขาว อาร์ สาม นะครับ ตัวนี้ส่องสว่างมากๆครับ แตกต่างจาก อาร์ สอง คือเป็นแสงสีเดียวนั่นเองนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะ ไฟสูงนะฮะ เป็นแสง หกพัน เค ฮะ เดี๋ยวจะปิดเปิดไฟต่ำอีกทีฮะ โอเคนะฮะ เปิดไฟสูงครับ โอเคนะฮะ ได้แสงสีขาวครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ดวงนะฮะ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ Honda Civic FD นางฟ้าสนใจที่จะอัปเกรดระบบนะครับ ไฟหน้าให้มีความสว่างแบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ